สวัสดีค่ะ คุณครูวชิราพรงามประดิษฐ์ค่ะ
คุณครูธนนัทวิมลกาญจนาครับ
และคุณครูสมประสงค์เด่นมะเริงครับผม
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ในแบบฝึกที่ 20 ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอเสนอศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า
We walk We walk มีตัวสะกดอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันครับ
V W A L K V walk.
การเดินเป็นรูปตัว V
Repeat after me. 3, 2, 1. V W A L K V walk.
การเดินเป็นรูปตัว V
เก่งมากค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเราไป warm up ร่างกายกันก่อนนะคะ
นะครับ
Everyone, are you ready? Let's go. Step 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Step 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Step 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. รูปแบบที่ 1 การเดินก้าวเป็นรูปตัว V เด็กๆดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆทำพร้อมกันนะคะ Everyone, are you ready? Let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 รูปแบบที่ 2 การก้าวไขว้ เด็กๆดูตัวอย่างพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆทำพร้อมกันนะคะ Everyone, are you ready? Let's go! 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ในแบบฝึกที่ 20 สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยครับคุณครู
ประโยชน์สำหรับวันนี้ได้อะไรบ้างคะมาสเตอร์
สำหรับประโยชน์ของการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเคลื่อนไหวนะครับ ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เด็กๆอย่าลืมนะครับ กลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกบ่อยๆนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของร่างกายเราด้วย
ดีมากๆเลยนะคะ งั้นเด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ